สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่าและ FC ใหม่ของบ่าวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 30 แล้วนะครับ เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2565 ครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็มาพิกัดเดิมครับหมายป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม หลังจากเมื่อวานหมานเห็ดประมาณครึ่งตะกร้าเนี่ยนะครับ ทุกคน เห็ดที่ได้เมื่อวานก็จะเป็นพวก เห็ดผึ้งนะครับ เห็ดผึ้งไข่ผึ้งเลือดผึ้งดำเห็ดผึ้งน้ำอ้อย แล้วก็จะเป็นเห็ดแดงหนา เห็ดขาวดิน มีจะดอกสวยๆครับทุกคน เห็ดก่อแดงก็ได้อยู่ครับ เอาละครับทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นรอรับชมนะครับ ว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ ว่าจะไม่มาก็ได้มาครับทุกคน ดอกแรกแหกหมานเป็นเห็ดผึ้งดำครับ เห็ดผึ้งไข่ครับผม เห็ดผึ้งขาลายครับ โดนแมลงกิน
ยังแข็งอยู่นะคะ
ขา สองดอกครับ เห็ดผึ้งดำ ตกไว้เมื่อวานครับผม โตอยู่ครับ
โตอยู่ค่ะ นึกว่าแต่จะไม่โตเนาะบ่าวไทย
โอ้ดอกนี้ขาใหญ่ครับทุกคน ป๊าดคือสวยแท้ครับเห็ดแดงหนา
โอ้โห ดอกสวยมากเลยค่ะ
สองดอกครับผม
โอ้โห
เอาทุกคน
โอ้โห
โอ้โห
เห็ดผึ้งน้ำอ้อย
เป็นเห็ดผึ้งน้ำอ้อยที่สวยมากทุกคน
ป๊าดขาคือใหญ่แท้เนาะ
ปาด
นี่ โอ้
คือมาคักแท้ผึ้งน้ำอ้อย
ย ขา
เมื่อวานบ่าวไทยมาเดินก็คือไม่เห็นครับผม
เมื่อวานน่าจะเล็กเลยค่ะโอ้ยสับยางซอนขาน้อง
ปา ด เอาละครับทุกคน คนหมานไปป่าก็หมาน มาไล่นาก็ยังหมาน ตอนนี้เราอยู่ข้างไร่ยางเนาะสาวเปีย
ค่ะ
แม่ใหญ่โทรมาครับ บอกว่าเจอเห็ดปวก ให้บ่าวไทยกับสาวเปียรีบกลับมา บ่าวไทยกับสาวเปียขับรถไม่ต้องเบรกเลยครับ ป๊าด
โอ้ดอกนี้คือมาใหญ่แท้เนาะ
สวยกว่าเมื่อวานครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูไฮไลท์ครับทุกคน
ตามมาค่ะ
ตามสาวเปียมา จะให้ดูช็อตเด็ดจะดูไฮไลท์ เอาละครับทุกคน คนจะหมานเต็มโพนทุกคน ป๊าด ดูครับทุกคน ดูครับ โอ้สวยกว่าเมื่อวานอีกเนาะสาวเปีย
ค่ะสวยกว่าเมื่อวานเลยค่ะมีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะกำลังบานเนอกตรงนี้
โอ้ยสาวเปียคันเขี้ยวแล้วครับทุกคน ตรงนี้สวยกว่าเมื่อวานนี่ครับ
โอ้ย ติดรากไม้ค่ะ
ดินตรงนี้ก็ดีกว่าเมื่อวานด้วยครับทุกคน เอาละทุกคนครับ เมื่อวานตอนดึกวันนี้ตอนเช้าครับ เห็นไหมครับทุกคน
โอ้
โอ้ยอ่อนตอนเด้ทุกคน ดูขาน้องครับ
โอ้โห
คือมายาวคักแท้
แต่สวยๆเลยค่ะเดี๋ยวสาวเปียขอเอาตะกร้าก่อนค่ะ
อ่อนตอนเด้ทุกคน ไม่ใหญ่ว่าเห็ดปวกตาบแก่เท่าหมดครับทุกคน
ไม่ได้ดูแม่ใหญ่บอกว่าไม่ได้ดูค่ะ
มันเท่าหมด เสียดายครับประมาณ 8-9 ดอกเนี่ยแหละครับดอกใหญ่ๆนะครับดอกเห็ดปวกตาบ โอ้น้องขายาวครับทุกคนอยู่ลึกมาก อ๋อสะออนเด้ทุกคน
โห ป๊าดขา
ดูขาทุกคน
โอ้ย
อ๋อ ทุกคนครับเดี๋ยวบ่าวไทยขอย้ายฝั่งครับ อ๋อทุกคนครับ สอนเด้ ไปป่าก็หมาเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ไปหาเห็ดกำลังได้ประมาณ10กว่าดอกเนี่ยแหละครับทุกคน
ยายโทรมาค่ะ ก็เลยกลับมาเลย ยายบอกว่ากลัวเขาเก็บก่อนค่ะ
ยายยืนเฝ้าให้อยู่ครับ เดี๋ยวดูดอกนี้ทุกคน ดอกนี้ผมว่าน่าจะสุด
โอ
ป๊าด
้ ขาเห็ดค่ะ ป๊าด
สาวเปียใส่มือให้หน่อย
โอ้ย
ป๊าด
มีแต่สวยๆเลยค่ะวันนี้
สอนนี่ทุกคนครับ
ป๊าด
ขายาวมากทุกคน
ป๊าด มีแต่สวยๆเลยค่ะ
โอ้ย
สาเปียงซอนขา
สาวเปียมือถอยมือบัง โอ้มีแต่ขายาวๆครับทุกคน
มีแต่สวยๆเลยค่ะ
นี่ครับทุกคน
สาวเปียของซอนเห็ดเหลือเกิน
เมื่อวานก็ได้จิ้มวันนี้ก็ได้จิ้มครับ
เมื่อวานก็ได้งัดค่ะ ป๊าดค่ะ คือจะยาวอันนี้บ่าวไทย
แล้วขาคือยาวคากแท้ครับทุกคน
ป๊าด มีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะ ดูค่ะ
สอนนี่ทุกคนครับ สอนนี่ คนจะหมานครับทุกคนอยู่บ้านก็หมานไปป่าก็หมาน ตรงนี้เป็นจุ่มเลยครับ
ตรงนี้ขาจะยาวเนาะบ่าวไทย ดูค่ะ เปียของงัดก่อนแหละ
อุ้ย มีไส้เดือนด้วย ป๊าดดูขาครับทุกคน ยาวมาก
สมบูรณ์นะคะ รากไผ่ ติดรากไผ่ค่ะ
ออกข้างๆกอไผ่เลยครับทุกคน เดี๋ยวจะได้ไปเดินล้อหาที่อื่นด้วยครับ
ที่สาวเปียเก็บรอบแรกยังไม่ได้ดูเลยเนาะเมื่อวานมันค่ำค่ะ ไม่ได้เดินลงไป
มันดึกแล้วครับผมมันรก
จะเอาตะกร้าไว้ไหน ที่แคบค่ะ เป็นโพนเล็กๆ ปาด
โอ้ยขาคือมายาวแท้ทุกคน
โอ้มีแต่ดอกสมบูรณ์นะคะ
เมื่อวานสู้ไม่ได้เลยนะครับทุกคน
อันนี้ยังตูมอยู่นอกบ่าวไทย ไปดูในตะกร้าค่ะ
เต็มตะกร้าครับทุกคน
โอ้โห
ตะกร้าน้อย
ได้แกงใหญ่เลยค่ะ
เดี๋ยวจะลองไปหาล้ออีกครับทุกคนเผื่อมีอีก
ไปค่ะ ไปรอลุ้นด้วยกันค่ะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ สาวเปียหาเลาะ หาขุดหน่อไม้ครับผม ฝาก FC ครับ ตอนนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็อยู่ที่ไร่นานะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูไร่มัน แม่สาวเปีย ปลูกมะม่วงด้วยครับแล้วก็ปลูกมัน อันนี้ตรงข้างหน้านะครับ มันปีนี้จะยังไงครับทุกคน ดูผลงานวันนี้นะครับ เห็ดปวกครับผมเห็ดปวกไฟหรือเห็ดปวกฟางครับทุกคน มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ สวยกว่าเมื่อวานมาก น่าจะประมาณครึ่งโลได้ครับทุกคนหนักนะครับ มีแต่ขาใหญ่ๆยาวๆ ข้างล่างจะเป็นเห็ดผึ้งครับทุกคน ตอนแรกก็ไปป่าบ้านหนองเม็กครับทุกคน หาเห็ดได้ประมาณ10 กว่าดอกเนี่ยแหละครับได้เห็ดผึ้งดำผึ้งน้ำอ้อยเห็ดแดง เห็ดผึ้งไข่ครับ ทีนี้แม่ใหญ่โทรมาว่าเจอเห็ดปวกอยู่ที่ไร่ยางครับอยู่ตรงโพนน้อยอยู่ข้างกอไผ่ตรงข้างหลังไร่ยางของแม่ใหญ่ ก็เลยรีบขับรถกลับมาเลยครับไม่บุงไม่เบรกเลยขับมาตะพื้ตะพือเลยครับผมรีบกลับมา แม่ใหญ่ก็เก็บขี้ยางอยู่กลัวจะว่าเก็บขี้ยางแล้วแล้วก็ไปเดี๋ยวมีคนมาเก็บ บ่าวไทยกับสาวเปียกก็เลยต้องรีบกลับมาครับทุกคนหมานครับทุกคนวันนี้ มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ พรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียกก็จะไปป่าบ้านหนองเม็กเหมือนเดิมนี่แหละครับทุกคนวันนี้ตอนแรกตามจริงก็ตั้งใจจะไปหาป่าบ้านหนองเม็กนะครับ แต่ว่าแม่ใหญ่โทรมาก็เลยไม่ได้หาเข้าหาแค่ดอนพระเหลืองตรงข้างหน้านิดเดียวครับ ได้เห็ดผึ้งดำผึ้งน้ำอ้อยนิดเดียวก็เลยกลับเลยครับแม่ใหญ่โทรมา คลิปวันนี้ก็มีคลิปของวันที่30นะครับทุกคนเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2565ครับ วันนี้พิกัดแรกก็ป่าบ้านหนองเม็กครับทุกคนตำบลห้วยข่าอำเภอบุญจริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม พิกัด2ก็เป็นไร่ยางของแม่ใหญ่ครับผม พิกัดบุญทลิกเหมือนกันนะครับทุกคนบ้านของสาวเปีย เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวไทยและสาวเปียนะครับ
ไว้ด้วยนะครับ
แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไทยและสาวเปียได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ